คุณกำลังรับชมรับฟังคลิปหลอนๆจาก The Ghost Radio สนับสนุนโดยกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก
เรามากันที่เรื่องจากเมลครับ
ครับผม
ชื่อเรื่องว่าโชคดีตาเกียง
ครับ
ครับ เป็นเรื่องของคุณพัดส่งเข้ามาที่ theghostradiothailand@gmail.com
ครับผม
ครับเรื่องราวมันเป็นยังไงเชิญเลยครับน้องบาส
โอเคครับ เรื่องนี้นะครับต้องย้อนกลับไปช่วงประมาณ17ถึง18ปีก่อนครับ
ครับ
ซึ่งตอนนั้นนะครับคุณพัฒนะครับเขาอายุได้ประมาณ5ถึง6ขวบครับ
ครับ
อันนี้ต้องบอกก่อนว่า คุณพัฒนะครับเขาได้อาศัยอยู่ที่บ้านต่างจังหวัดครับ
ครับ
ลักษณะบ้านของคุณพัฒก็คือจะเป็นบ้านไม้ยกสูง
อืม
ข้างล่างจะมีใต้ถุนครับผม
ครับ
แล้วก็ประตูจะเป็นแบบประตูไม้บานพับพับพับกันมาเรื่อย
เป็นเหมือนบ้านเฟี้ยมเหรอ
ๆใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าครับ
แล้วก็จะใช้ไม้ครับต่อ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 กันขึ้นไปเป็นกำแพงบ้านครับ
ครับ
แล้วก็ต้องบอกก่อนอีกว่าที่บ้านของคุณพัดนะครับเขาอาศัยอยู่กับคุณย่าทวดครับ แล้วก็คุณย่าคุณอาคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องสาวครับผม
อ่าก็คืออาศัยอยู่กับครอบครัวใหญ่เลย
ใช่ครับแล้วก็จะมีเพื่อนบ้าน
ครับ
ที่อยู่บ้านติดติดกัน
อ่า
เราจะสมมติชื่อเขาว่าตะเกียงครับ
ตาเกียง
ใช่ครับ
ครับ
เราต้องบอกลักษณะของตะเกียงก่อนนะครับว่าเขาเป็น คนที่มีอายุประมาณ70ถึง80ปีครับ
อืม
รูปร่างผอมสูง ผมสีขาวยาวประบ่าครับ
ครับ
ลักษณะการแต่งตัวของแกก็คือแกจะใส่ชุดเหมือนคนจีนแบบชุดขาวๆทั้งตัวครับ
อืม
แกจะมีลักษณะที่แกชอบเป็นสายมูครับเป็นสายมูชอบทำบุญแล้วก็ กราบไหว้เทพเจ้าต่างๆ
ครับ
แล้วสิ่งที่แปลกในบ้านของแกนะครับ แกจะมี เขาเรียกว่าอะไรหุ่นของเทพเจ้าแต่
อืม
มันไม่ใช่ขนาดแบบว่าเล็กๆเหมือนพวกกุมารอะไรพวกนี้นะครับ
อืมอืมอืม
มันขนาดเท่าแบบว่าคนจริงๆเลยครับ
โอ้ขนาดเท่าตัวคนหนึ่งต่อหนึ่งเลย
อ่า ใช่ครับ
ครับ
อันนี้ก็คือลักษณะคร่าวๆของตะเกียงนะครับ
อ่า
มันมีวันหนึ่งครับที่คุณพัดอะครับต้องเดินไปในบ้านของตะเกียงครับ
ครับ
สิ่งแรกที่เปิดประตูแล้วก็ปะทะหน้าของคุณพัดนะครับมันก็คือ กลิ่นธูปแล้วก็กลิ่นกำยานครับ
อืม
ด้วยความที่บ้านมันมีกลิ่นธูปและกลิ่นกำยานพอเดินเข้าไปใช่ไหมครับมันก็จะเป็นเต็มไปด้วยครับมนต์ขลังอะไรต่างๆแล้วพอแกเดินเข้าไปปุ๊บแกเดินไปที่ห้องนอนของตะเกียงครับ
ครับ
พี่ขิงนึกภาพนะครับว่าห้องนอนอ่ะมันจะมีเตียงไม้สมมติว่าถ้าเป็นคนสมัยก่อนเขาจะคิดเฟอร์นิเจอร์นี้มากเตียงไม้เก่า
เออ เออเตียงไม้เหมือนไม้ไม้เงาเงานะเออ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 
ๆใช่หนาๆหนักๆอะครับ
เออเออเออ
แล้วก็จะมีที่นอนฟูกหนาๆที่พับได้สามตอน
ครับ
แล้วก็จะเห็นตะเกียงอ่ะแกนอนเอนตัวอยู่กับหมอนสามเหลี่ยม
เออ
สมัยก่อนที่เป็นหมอนสามเหลี่ยมแบบถ้าเราเคยดูหนังพวกช่องเจ็ดสมัยก่อนจากวงอ่ะ
อ่านึกออกนึกออก
นึกออกใช่ไหมครับ
หมอนยาวเป็นรูปสามเหลี่ยม
อ่าใช่ครับ
อ่าครับ
แล้วแกก็จะแบบมีแมวดำตัวหนึ่งครับนอนคอเคียวอยู่กับแก
อืม
อ่า ซึ่งเรื่องนี้ก็ผ่านไปสักพักหนึ่งจน วันหนึ่งครับตะเกียงแกเสียชีวิตลงครับ
ครับ
ด้วยความที่ญาติญาติก็เป็นญาติญาติเพื่อนบ้านกันเนาะก็ไปร่วมงานศพ แต่ด้วยความที่คุณพัดอะครับเขายังเด็ก
อืม
เขาก็ไม่รู้ว่าการที่ไปงานศพอะเขาต้องทำอะไรบ้างเขาก็ได้ไปวิ่งเล่นอยู่กับเด็กแถวบ้านประมาณ3-4คนครับ
อืม ครับ
ก็วิ่งเล่นซุกซนกันไปเรื่อยๆจนไปอยู่ที่หน้าเมรุครับ จังหวะที่วิ่งเล่นกันอยู่หน้าเมรุนะครับสายตาเขาเหลือบไปเห็นว่ามีคนกลุ่มหนึ่งอ่ะ
อืม
อยู่ที่เมรุมีทั้งแบบว่าเด็ก ผู้หญิงผู้ชายแล้วก็คนแก่
อืมคละคละกันไปอยู่อ่าอ่า
ใช่ครับก็มีทั้งแบบว่า พอเขาหันไปดูอะครับก็มีแบบว่านั่งอยู่ตรงทางขึ้นบ้าง นั่งอยู่ตรงแบบทางที่จะเปิดประตูเข้าไปในเมนบ้างแล้วก็ มีที่มันแปลกๆก็คือ ปีนอยู่บนปล่องเมนครับ
อ่าฮะ
ซึ่ง
ไม่อยู่บนปล่องเมนด้วยเหรอ
ใช่ครับซึ่งแบบคนปกติอะไม่น่าทำได้แต่ตอนนั้นเขายังไม่รู้ครับว่าผีคืออะไร
เออเออ
อ่า แล้วก็ มันก็ผ่านงานศพไปถึงวันที่มันต้องฌาปนกิจเนาะ
ครับ
มันก็จะมีแบบว่าสัปเหร่อเขาก็จะต้องมาเปิดโลงศพเพื่อให้ญาติดูหน้า แล้วก็ทำพิธีแบบว่าใช้น้ำมะพร้าวล้างหน้าศพ
อืม
ด้วยความที่เป็นเด็กซุกซนอ่ะก็วิ่งแทรกแทรกญาติเข้าไปเพื่อไปดู สิ่งที่คุณพัดเห็นก็คือ เห็นศพของตาเกียงแบบผอมแห้ง
ครับ
แต่สิ่งที่แปลกก็คือ ศพแมวดำก็อยู่ในนั้นด้วยครับ
เอามีแมวด้วยเออเออ
ซึ่งวันที่แกเสียแมวมันยังมีชีวิตอยู่เลยครับ
เออ
มันก็แปลกอย่างหนึ่งแล้วนะใช่ไหมครับ
ครับ
ผมก็ว่า คุณพัดก็คิดว่า ทำไมมันถึงตายก็ไม่ได้ไปถามอะไรกับผู้ใหญ่
อืม
แต่ ก็ปล่อยเวลาผ่านไปจนแบบว่าฌาปนกิจเสร็จศพเอ๊ะฌาปนกิจศพเสร็จ
อ่า
<laughs> โอเคฌาปนกิจศพเสร็จปุ๊บ
ครับ
ตามต่างจังหวัดนะครับเขาก็จะมีการทำกับข้าวเลี้ยงพวก คนที่มาช่วยงานหรือว่าแขกบ้านแขกเรือนก็เอากลับบ้านไปใช่ไหมครับ
อืมอืม อืม
คืนนั้นครับ ก็ ทุกคนกำลังแบบคุณย่ากำลังอุ่นกับข้าวที่ได้มาจากงานศพครับ
ครับ
เพื่อที่แบบจะนั่งกินกันในครอบครัว คุณผัดก็นั่งรออยู่กับญาติๆในบ้านนะครับนั่นแหละครับ
อืม
แล้วก็สายตาคุณพัดนะครับ เขาเหลือบไปเห็นร่างผู้ชายร่างหนึ่งครับ
เออ
เดินมาแต่ไกลๆเลยครับซึ่งการเดินของร่างเนี้ยมันจะแบบว่าแปลกๆนะครับถ้าเป็นคนปกติเขาก็จะเดินแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
ครับ มันจะมีการ
ใช่ครับ
ยวบของตัว
แต่ร่างนี้เขาเดินสมมติว่าเดินปึ๊บหยุด
ครับ
ปึ๊บหยุด
คือหมายถึงก้าวแล้วหยุดก้าวแล้วหยุดอย่างนี้เหรอ
ซ้าย ซ้ายมาตรงนี้ปุ๊บขวามาหยุด
อ่า
ขวาไปงี้แล้วก็ซ้ายหยุด
อ่าก็คือก้าวหยุดก้าวหยุดก้าวหยุด
เรื่อยๆเรื่อยๆจนขึ้นมาบนบ้านครับ
อ่าครับ
แล้วก็ได้เดินผ่านหน้าคุณพัดไปที่ห้องครัวครับ
อืม
ไปยืนอยู่ด้านหลังคุณย่า ซึ่งตอนนั้นคุณพัดก็บอกว่า ตะโกนขึ้นมาเลยครับว่าตะเกียงมาตะเกียงมา
เออ
พอผู้ใหญ่ในบ้านเห็นก็หันมามองหน้าคุณพัด ตะเกียงจะมาได้ยังไงเขาตายไปแล้ว
เออ
แต่พอตะเกียงอ่ะรู้ว่าคุณพัดอ่ะพูดว่าเขามา ในร่างที่เขาเป็นวิญญาณนะครับเขาก็ได้หันมามองคุณพัด
ครับ
พร้อมกับเดินมาที่คุณพัดครับ
ครับ
จังหวะที่แกเดินมาครับแกได้เดินทะลุ ร่างของน้องสาวคุณพัดที่ยังเป็นเด็กประมาณ 4-5 เดือนอยู่ครับ
อืม เออ
พอแกเดินผ่านปุ๊บเด็กคนนั้นก็ร้องไห้ทันทีทำให้คุณอาที่นั่งอยู่ข้างๆของคุณพัดอะครับ
เออ
ก็ต้องลุกไปดูเด็กใช่ไหมครับ
ครับ
จังหวะที่คุณอาลุกไปดูอะครับ ร่างของตะเกียงก็ได้เดินมาหยุดข้างๆคุณพัด แล้วก็นั่งลงครับ
อืม
พร้อมกับเอามือจับเข่าของคุณพัดแล้วบอกว่า ไม่ต้องกลัว อามาดี
เออ ครับ
ซึ่งพอคุณพัดได้ยินอย่างนั้นใช่ไหมครับ เขาก็ด้วยความกลัวครับก็น้ำตาไหลออกมา แต่ ร่างของตะเกียงครับก็ได้หันหน้าไปทางคุณย่าทวดซึ่งเป็นแม่ของตะเกียงครับ
เออ
พร้อมกับเปลี่ยนท่านั่งเป็นท่าเทพบุตรครับผม
ถ้าเทพบุตร
ใช่ครับ
เออ
แล้วก็ก้มลงกราบที่ย่าทวด
ครับ
ซึ่งจังหวะที่ก้มลงกราบนะครับย่าทวดเขาก็ได้ทำมือมาเหมือนลูบหัว แล้วก็บอกว่าโชคดีนะลูก
อืม อืม
ไปสู่ภพภูมิที่ดีแล้วก็ทันใดนั้นตะเกียงเขาก็ได้ลุกขึ้นมาพร้อมกับ มีแมวแล้วก็หมอนคู่กายครับ
ครับ
เดินออกไปหน้าประตูแล้วก็ค่อยๆหายไปครับ
อืม
อันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่คุณพัดเจอของเรื่องของโชคดีตาเกียงครับผม
ครับก็เหมือนกับแกก็มาหาแม่แหละ
ใช่ครับเหมือนมาบอกลาหรือว่า
เออ เออแต่ก็ไม่ได้มาร้ายไม่ได้มาอะไรหรอก
ใช่ครับ
เพียงแต่ว่าคุณพัด ก็ไปเห็นพอดี
ใช่ครับ
เออโอ้แล้วไปไอ้ตรงหน้าเมนนี่น่ากลัวนะ
น่ากลัวถ้าเราเป็นเด็กนะจุดนั้นเราคิดว่า ใครจะไปปีนปล่องเมรุได้เนาะ
เออไอตอนเป็นเด็กไม่เท่าไหร่คือพอมารู้เรื่องแล้วอ่ะคือแบบพอจะรู้เข้าใจแล้วว่าผีคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับพอมานึกย้อนหลังดู
เออโอ้โหปีนเกาะป่องเมนอยู่โอ้ย
คิดแล้วก็ขนลุกนะครับอันนี้
เออ ครับผมนั่นก็คือเรื่องจากเมลครับของ
ครับ
คุณพัด
ใช่ครับ
ที่ส่งเข้ามาใน theghostradiothailand@gmail.com ครับ
ครับผม
อย่างที่บอกกันใครที่ไม่สะดวกจะโทรมาเล่าแบบสดๆหน้าไมค์ ก็สามารถที่จะส่งเป็นอีเมลเป็นตัวหนังสือเนี่ยมาให้กับทีมงานได้สลับสับเปลี่ยนกันอ่าน รวมถึงผมเองด้วย
ครับผม
ก็คือจะทุกเสาร์อาทิตย์แหละครับในช่วงท้ายรายการเราก็จะมีการเอาเรื่องจากเมลเนี่ย มาเล่าให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ฟังกัน
หลังจากรับชมรับฟังกันจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอขอบคุณกังนำคลินิก อันดับหนึ่งเรื่องเลเซอร์ขนต้องกังนำคลินิก